สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ ลูกชายมาแล้วนะคะ
ถ่ายวิดีโอแล้วกัน
ถ่ายเลย
สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
พรุ่งนี้วันเอามาพรุ่งนี้น้องเข้าห้องน้ำพรุ่งนี้วันอังคารสู้ๆนะโอ วันเดียววันเดียววันอังคารวันเดียว
ลูกเข้าไปพักผ่อนในห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องเข้าไปในห้องหนูจะไปถ่ายกับน้องก็ได้นะ
เอาไปเอากล้องไงเอาไปเอากล้อง
ไปรีบไปเอา
สวัสดีครับทุกคนครับ
ลูกชายเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพลงเพราะๆจากน้องเหมียวนะครับ
ก็
อ่าระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวก็ให้น้องเหมียวไปพักผ่อนนะครับร้องมาสี่ห้าเพลงแล้วนะครับ
ภาพจะเบลอๆหน่อยนะคะสำหรับอ่าด้านหน้าประกบเนาะก็
อ่าลำดับต่อไปนะครับ
นะคะแม่
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ อ่าที่จะให้นักร้องกิตติมศักดิ์ของเรานะครับ
ไปเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับ
ก็ประมาณนี้นะคะแม่
พลเอกไพวันจุ้ยเจริญครับหรือที่รู้จักกันในนามเจ๊วันนะครับ
คุยกับประกบไปก่อนนะคะแม่เดี๋ยวไปเจอเจอลูกชายกันนะคะ
ขึ้นมาร้องเพลงเกียรติงานนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
แล้วแล้วแล้วพี่ไม่มีกล้องมาเหรอ น้ำเอาโทรศัพท์มาหนูค่ะแล้วพี่ไม่มีกล้องมาเหรอบอกเอากล้องอยู่นู่นครับ
ไม่เข้าใจ ใช่หนูห้องน้ำไงเมื่อกี้
อ๋อแต่ว่าวิ่งมาหาน้องก่อนแต่ว่ากล้องอยู่นู่น
หืม
พูดเรื่องอะไรวะน้อง
สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะสวยไหมคะมัน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะ ก็รอลูกชายนะคะ วันนี้แต่งตัวสวยนะคะแม่
แต่ว่าน้องจะ
แม่ก็สวยนะคะ
เอ่อต้องไปเรียนแต่ว่าใช่แล้วว่า
แม่ก็สวยนะคะแม่ ตอนนี้ลูกชายเข้าห้องน้ำนะคะ แม่รอลูกชายออกมานะคะ รอนะคะแม่ ก็เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศหน้างานนะ ในงานนะคะ แม่ก็มีศิลปินอ่ามีนักร้องนะคะ มาร้องเพลง เพลงเพราะด้วยนะคะแม่ สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะ
ให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากงานยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป
ขอบคุณแฟนเพลง น้องวามาเตือนแล้วนะพี่ถีบแรงมากนะ
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณนะคะ แม่เพนสวยค่ะแม่ ขอบคุณแฟนเพลงผิดลิขสิทธิ์
ผิดสิมันบอกผิดสิ
นี
หนูแซ่วมัน ตอนที่หนูแซวมันเนี่ยเจอกันแล้วก็แซวมันเรื่องวันอังคารแล้วดูมันยิ้มดิ
หมดเลยยับหมดเลยลูก สวัสดีค่ะ ก็รอลูกชายนะคะแม่ วันนี้เป็นงานคล้ายวันเกิดของแม่ราตรีนะคะ สมุทรสาครนะคะครัวเจ้าพระยานะคะ ก็ อ่าแม่แม่ก็มาให้กำลังใจแล้วก็ลูกชายมาร้องเพลงในงานนี้ด้วยนะคะแม่ อ้าวน้องยังไม่ออกจากห้องน้ำเหรอ น้องน้องอยู่ข้างบนนั้นใช่ไหมคะ
อะไรคะ
น้องลีโออยู่ข้างบน
อะไรนะคะ
น้องได้เข้ามานี่แล้ว
เนี่ยเอาไปนะคะ น้องลีโอ อ๋อหนูไม่เห็นนะคะพี่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ใครอะ
น้องน่าจะไปทานอาหารข้างบนนะมั้ง ไปนั่งค่ะ ไปนั่งค่ะ
ฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า
อร่อยนะคะ แม่แม่ก็ทานข้าวกันอยู่นะคะแม่
ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแสงเพลง ขอบคุณครับ นักร้องสมัครเล่นนะครับเพราะว่ามาร้องเพื่อเป็นเกียรติกับพี่สะใภ้นะครับไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ นะครับก็จะตื่นเต้นเล็กน้อยครับ ทุกท่านนะครับก็ผมเองเป็นน้องชายไตวงนะครับ แล้วก็ รับราชการนะครับตอนนี้ก็ยศพลเอกนะครับแล้วก็ไม่เคย ไม่เคยขึ้นเวทีร้องแต่ต้องการที่จะให้เกียรติพี่สะใภ้วันนี้ นะครับก็ก็ ไม่ใช่มืออาชีพเป็นมือสมัครเล่นนะครับก็ขอให้ พี่สะใภ้นะครับซึ่ง มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแล้วก็ มีความเจริญรุ่งเรืองนะทำเรือก็ให้เจริญแล้วก็ทำร้านอาหารก็ให้เจริญนะครับขอบคุณมากครับ
กินเลยค่ะแม่กินเลยค่ะ แม่สุภานะคะ มานั่งกับโต๊ะเรานะคะแม่
น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นั่นนะเหมียวเขียวเขียวๆนะ
ต่อไปนะคะ ขอเชิญรับฟังบทเพลงเพราะๆจากน้องเหมียวต่อกันเลยค่ะ ขอเสียงให้น้องเหมียวหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ขอเป็น จังหวะสนุกสนุกนะคะให้กับทางด้านทุกๆท่านได้มีโอกาสมาร่วมสนุกกันนะคะรวมทั้งพิธีกรด้วยเห็นบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะยกย้ายใส่เอวให้ได้สักประมาณสักร้อยรอบใช่ไหมคะ
เตรียมแล้วค่ะเตรียมเตรียมโยกค่ะวิ่งมาอยู่หน้าเวทีเลย
อ๋อเตรียมแล้วใช่ไหมเอาโอเค
ชัดหรือยังคะแม่ชัดแล้วนะคะ
มาเต้นเป็นเพื่อนน้องเหมียว
โอเคห้ามห้าม
เช็คกล้องเลยเนาะ
แล้วก็เชิญชวนทุกๆ
หนีหนูไปไหนนะ
เมื่อกี้กล้องเราไม่ได้เช็ค
ท่านด้วยโอเคได้เลย
ห้ามหนีหนูไปไหนก่อนนะ
นะคะแม่ตอนนี้กล้องชัดแล้วนะคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไม่แน่นอกนอกจากเอวพี่โออาจจะเห็นเอวพี่กิ๊ฟด้วยก็ได้นะ อ่ะช่วงนี้
ขอขอเชิญพี่กิ๊ฟด้วยค่ะ
อ่ะช่วงนี้ลืมหัวลืมหัว
เอามือเหนือมือเหนือลุกขึ้นเต้นกันได้เลยนะจ๊ะ
แม่หุ่นฟ้าน่ารักโลกแต่งตัวมาแม่หุ่นฟ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างรับรองคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พระคุณรูปหล่อลืมหัวสิบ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 หัวสิบหัวสิบหัวสิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามีเอวใส่เอวนะจ๊ะเฮ้ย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 เอ้า โอ้ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยแล้วกันนะอย่าเพิ่งหนีกันไปนะ อ่ะเอาใจวัยรุ่นสายโยกกันหน่อยแล้ว ยายเล่มยายเล่ม โอ้ใส่เอวกันได้นะจ๊ะมา อ่ะใครรู้ตัวว่าสวยเอวดีใส่เอวแรงๆกันแล้ว ยายแหลมอีตอนสาวสาวผิวขาวกระคมสมใจมาก แกเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จะพอดีมากพอทุ่มตรงกระแต่งองเยื้องกายชักแถวเรียงรายมาให้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดในยามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนาต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีเฮ้ยเฮ้ยพอทุกคืนจะต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงให้ได้สวัสดีดี ไม่อยากได้อยากสายเอวก็ดีละซ้ายที่ขวาที่ได้คืนละกี่กะตา ขอบคุณค่ะ อ่ะทุกๆคนเตรียมตัว ใครมีเอวให้ใส่เอวอยากใหญ่ตรงไหนให้ใส่ตรงนั้น โอ้ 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 แสดงว่าไม่มีใครอยากจะใหญ่ตรงไหนเลยใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่รู้เลยว่าอยากจะใหญ่ส่วนไหนใหญ่หมดเลยด้วยอ๋อก็เลยไม่ใส่แล้วใช่ไหมทีนี้ อ่าโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้ โอ้ โอ้ โอ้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  ละนา อ่ะเตรียมตัวแล้ว เฮ้ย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 เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกท่านที่มอบให้ด้วยแล้วกันนะ เอาเฮ้ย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 โอ้โหสุดยอด บัดนี้ยายลำแกลาวผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงก็รังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจมาเป็นอาชีพที่ต้องใช้กายโชว์แต่เราโตยังทางดูฉันไม่ได้มาดัดแปลงเป็นแสงแววสาไฟถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพักผ่อน เฮ้ย อาศั เยอะๆโอ้ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย โยกไว้ งานนี้คุณแม่บอกไม่ต้องขอไม่ต้องเขินนะคะเรียนเชิญได้นะจ๊ะ เฮ้ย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  เฮ้ย บางทีเล่นแก่ลาวผมยาวสีขาวเก้าใจ หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักได้ลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจมาในนาที่แบบเราใช้การโชว์แต่เราก็ยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเป็นแจวแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดทอง เฮ้ย โอ้ถูกใจนักสายทั้งหลายด้วย เฮ้ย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  เพลงนี้พี่กิ๊กบอกว่าชอบมาก มาอีกสักหนึ่งงานเพลง